ครับคู่นี้ชกกันแค่3ยก เพชรน้องบี ส.ดำเนินครับอยู่ฝั่งมุมแดง ก้องเมธีแก้วสัมฤทธิ์อยู่ฝั่งมุมน้ำเงิน และกรรมการผู้ชี้ขาดคู่นี้กรรมการทาวุฒิปลื้มสำราญให้คะแนนทวัฒน์รังสีอารมณ์ยอดยิ่งเกษรมาลาและสุรัตน์สร้อยกระจ่าง
นี่เป็น คู่มวยสำรองที่เตรียมเอาไว้นะครับ
ว่าคู่นี้สู้กัน3ยกแล้วครับ
ก็เวลามีอยู่แค่นี้ครับ
เพชรน้องบี ส.ดำเนินครับ ของคุณณรงค์ดวงสิงห์หรือว่าเอ็กซ์ครับ จากอุทัยธานี หมายถึงผู้จัดการเขาอยู่อุทัยแต่ว่าค่ายมวยอยู่บางบัวทองครับ ส.ดำเนินณรงค์ดวงสิงห์ครับผู้จัดการค่าย ส่วนก้องเมธีแก้วสัมฤทธิ์ครับ คุณศรีเมืองสิงห์สวนเงิน เจ๊อ๋อยครับ ค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ก็ถือว่าเป็นค่ายมาตรฐานอีกค่ายหนึ่งของประเทศไทยเลยครับ
ครับ ก็ก่อนหน้านี้ครับมีอนุวัฒน์แก้วสัมฤทธิ์นี่เป็นยอดมวยครับ ของสมาคมผู้สื่อข่าวเป็นนักมวยยอดเยี่ยม2 ปีซ้อนครับ และอีกคนวัชรชัยแก้วสัมฤทธิ์ เอาครับ
มวย ค่ายแก้วสัมฤทธิ์นี่ เขามีทีเด็ดอยู่ที่กำปั้น
ครับ
หมัดนะครับส่วนใหญ่เป็นมวยหมัดดีๆเยอะหลายคน
แล้วก็ล่าสุดครับ การกีฬาแห่งประเทศไทยมอบหมายให้คุณศรีเมืองครับตัวแทนของสมาคมกีฬามวยอาชีพส่งนักมวยไทยสมัครเล่นไปแข่งซีเกม
ก็เก็บตัวฟิตซ้อมที่นี่แหละครับค่ายมวยแก้วสัมฤทธิ์ก็ทำผลงานได้ดีครับ
ครับ ก็คว้ามาถึง5 เหรียญทองครับ พลิกความคาดหมาย มาดูต่อครับ หมุนขยับให้เด้งครับโอ้ตอนนี้ เวลามีแค่3 ยกต้องลุยเต็มที่แล้วครับ
เกาะไม่ปล่อยครับล็อกเหนียวหนึบเลยก้องเมธี เพชรน้องบี ดูครับว่าจะแก้อย่างไรเดินเข้าไปก็โดนถีบ สลับเสียบเข่าของก้องเมธีทำได้ดีครับ วงในฮะดูข้อจับล็อกอีกแล้วครับก้องเมธี
ไม่ใช่ว่ามีหมัดอย่างเดียวครับเพลงเข่าก้องเมธีโดนแล้วดูให้ดีครับ
นี่มาจากภาคเดียวกันนะครับอีสานด้วยกันทั้งคู่ บุรีรัมย์กับสุรินทร์ แต่เสียดายนะครับเวลามันได้แค่3ยกจริงๆน่าจะเป็นอีกคู่หนึ่งที่ ถึงฎีกาแล้วครับ
เพราะว่ามวยแต่ละคนนี่ถนัดไม่เหมือนกันครับเกมสั้นเกมยาวครับ แต่ว่าวันนี้มีแค่3ยกครับเวลาเรามีแค่นี้ครับ โอ้โหดูจับในของก้องเมธีคุณไพทัศน์
แล้วล็อกด้วยแขนขวาครับ หมดยกหนึ่ง
ครับขอเชิญชมมวยการกุศลงานประจำปีวัดนาใหญ่ตำบลนากลางอำเภอสูงเนินจังหวัดนครราชสีมาเสาร์ที่ 15 กุมภาพันธ์นี้ครับมีมวยดีปะทะหมอลำสมจิตบ่อทอง
ครับ แฟนมวยแฟนกีฬาอยู่ในโคราชนะครับ22นั้นไปชมและเชียร์อำนาจเกษตรพัฒนา ชิงแชมป์ IBF กับล็อกกี้ฟูเอนเตสนะครับช่อง7สีถ่ายทอดสดบ่าย 3 โมงครับ
ยกที่2ขึ้นมาเจอเหลี่ยมหักพวงมาลัยของก้องเมธีครับ โอ้จับอย่างนี้ครับเพชรดำเนิน ดูครับจับเสียเปรียบครับ
โอ้ยนี่ครับ เล่นเต็มพิกัดนะครับแล้วก็แม่ล้มลงไปทั้งคู่ครับ อ้าวไม่เปิดโอกาสครับเวลามีน้อยลุยเลยครับ อ้าวล็อกแล้วครับใครจะตีใครขยับขยับขยับ ขยับขยับเต้งพอได้แต่ว่าเจอดอกนี้ครับ
ลูกแกร่งลูก จับลูกล็อกของก้องเมธีครับ ดูครับ
ล็อกด้วยขวาเนี่ยก็ ล็อกก็ยังก็ใช้กุญแจ ล็อกอย่างดีเลยครับ ในขณะที่ เพชรน้องบี ล็อกได้แต่ว่าไม่ทันได้ตีโอ้โหโดดใส่เลยครับ
เป็นทางอีสานใต้ก็ชื่อก้องเมธีดูจะเหนือกว่าเพชรน้องบีนะครับ
โอ้ลูกเมื่อสักครู่นี้ครับ
สุรินทร์กับบุรีรัมย์ใกล้กันครับ
โยนเข่าลอยครับลูกนี้ถ้าว่าน็อกเขาเนี่ยก็หลายหมื่นเลยครับ โอ้ยเข่าซ้ายครับเสียบอีกดอกครับแหลมแหลม
พูดถึงมวยน็อกวันนี้ สองคู่เลยนะครับทั้งคู่หนึ่งและคู่สอง
เพชรน้องบีก็สู้ด้วยหัวใจอย่างเดียวนะครับตอนนี้ ว่าแต่ละดอกของก้องเมธีนี่เน้นๆเนื้อหนักๆทั้งสิ้นเลย
เอาละครับจับแม่ได้ทีเดียวเริ่มตีได้เหมือนกันครับเพชรน้องบี
โอ้คู่นี้ครับเห็นอย่างนี้ครับทำให้นึกเสียดายเลยครับถ้า5 ยกจะเป็นยังไงครับ
เหมือนที่ผมเรียนฮะนักมวยบางคนเก่ง3ยกครับนักมวยบางคนต้องระยะยาวๆครับ
อยู่ที่เดิมครับติดเชือกอยู่ กรรมการอาวุธตั้งแงะแซะออกมา
โอ้ พลังปอดนี่จะไม่เหมือนกันไม่เท่ากันครับ
โอ้ดูครับ
บางคนปอดใหญ่ครับ เกมยาวๆนี่จะชกได้ดีครับ
เพชรน้องบีครับ หมุน จังหวะนี้ยังไม่โดนแต่ดูสิครับ เข่านั้นแหลมแหลมตีได้ก็น่ากลัวครับเพชรน้องบี
ช่วงเวลาที่ผ่านมา
เริ่มจะเดินบ้างแล้วครับ
อยู่ที่การตัดสินใจแล้วครับเพราะว่า ไม่มียกสี่ครับ
อ๋อฝืนเหมือนกันครับ
ต้องไม่เกี่ยวเชือกด้วยครับ อย่าไปยุ่งกับเชือกเส้นบน
วันนี้ เพชรน้องบีสู้ตายแล้วครับ
หมดยกสองท่องเที่ยว เข้ามาชมกันเหมือนเช่นเคยนะครับ โดไซเลยครับก้องเมธี ช่วงจังหวะที่จับได้แต่ว่า จังหวะตีนั้น ต้องใช้เวลานิดนะครับ แล้วยกสุดท้ายแล้วครับ ยกที่สาม
คู่นี้ชกกันแค่3ยกครับและยกต่อไปนี้จะเป็นยกสุดท้าย แม่เสียดายครับคู่นี้ ถ้าว่าชกกัน5ยกเกมอาจจะสนุกกันอีกแบบครับ แต่ว่าวันนี้3ยกก็มาดูกันก่อน
นะครับ ปิดลงมาครับ มีเสียงเชียร์เพชรน้องบีครับ
น่าเสียดายแล้วครับที่วันนี้3ยก เกมยาวก็ไม่แน่แล้วครับคุณธนกร
ครับ แรงขึ้นแล้วครับตอนนี้เพชรน้องบี
มวยของทางด้านคุณณรงค์ดวงสิงห์ครับส.ดำเนิน วันนี้ก็มี โมบาน้อยต่อยด้วยครับกับเลิศเพชรคู่เอกที่จิตเมืองนนท์
จังหวะตีนี่มันอยู่ใกล้เชือกไปกรรมการเตือนสองฝั่งเลยนะครับ
ต้องระวังครับระวังเชือกแล้วดูครับเตะล่างแล้วเอาอีกแล้วครับ มาจับเชือกอีกแล้วครับ
โอ้
โอ้
เดินต่อครับเพชรน้องบี อะไรก็เป็นไปได้ครับ มนต์เสน่ห์ของมวยไทย7สีอยู่ตรงนี้ครับ
โอ้แล้วดูสิครับ ลูกตีหนักๆแน่นๆของเพชรน้องบี
โอ้กล้อง
เสียงเชียร์ครับมาอย่างมากมายเลยครับ
อย่าหยุด
ตัดสินใจสู้แล้วครับ เพราะไม่มียกสี่
โอ้เสียดายจริงๆครับถ้าว่ามี5ยกยังไม่รู้นะครับว่าจะออกอย่างไรครับ โอ้ดูครับลูกเข่าครับ
ไม่แต่ว่าจังหวะตีนี่ใกล้เชือกมากไป
อยู่ข้างเชือกตลอดครับ เอาละครับ พยายามเร่งเหมือนกันครับเพชรน้องบี โอ้น่าเสียดายที่มันสาดโอ้โหมีสาดแข้งยาวๆใส่ด้วย
เครื่องเพิ่งมาติดยกนี้ครับ
โอ้นี่ครับ เป็นมวยที่ประเภทแรงปลายครับ อ้าวลุยต่อครับดูครับยังมีเวลาครับ
หรือว่าจะไล่ทันหรือไม่ทัน
ต้องลุ้นนะครับต้องไม่หยุดนะครับ
อ้าวกดแล้วกดแทงเพชรน้องบี ยกเอียบเข่ายัดไส้เอาแล้วครับ โอ้ อย่างนี้อะไรก็เป็นไปได้แล้วครับ
โอ้ที่มุมนั้นสั่งให้เดินต่อครับ
ต้องเอาอีกครับ
เดินดีแล้วเดินเร็ว
เมืองพอไม่มีเมืองพลมีฮะอยู่ขอนแก่น
ยังครับติดเข่า อ้าวขยับขยับ
อย่าคิดนานครับ
ต้องรีบเลยครับ
โอ
ทุกวินาทีมีคุณค่า
้ ดูปล่อยจังหวะช้าไปนิดหนึ่งครับเพชรน้องบี
แต่ว่า ลูกขยันอ้าวครับคนละทีหมุนมาโยนเข่าอ้าวโจนเข่าซ้ายค้รับ
โอ เอาแล้วครับ
โอ
ดอกนี้ถือ้ว่าเข้าตากรรมการหรือเปล่า
ลูกสวยครับลูกสวย
โอ้ลูกชุดเข้าโกของเพชรน้องบี
โอ้โหดูสิครับ
จบแล้วครับ
หมดยกสุดท้ายครับ
เอาครับ
เสียดายครับเสียดายอย่างที่เรียนแฟนมวยครับว่าถ้า5ยกอะไรจะเกิดขึ้น
แม่ ครับ
ทีหลังดังกว่าหรือเปล่าดูการ ชูมือของกรรมการบนเวทีดีกว่า
ทันไม่ทันแล้วครับทันไม่ทัน ไปทางไหนครับ ไม่ทันครับ
โอ้โหไม่ทันครับ
ไล่ไม่ทัน เพชรน้องบี
อ้าว ไม่เป็นไรครับ ทีมงานโปรโมเตอร์ดูอยู่มีโอกาสเจอกันอีกครั้งครับในแบบ5ยก
เวลาหมดแล้วนะครับ